นำรับไปแล้วเดี๋ยวเงียบไปเพื่อน น่ะมึงด่ากูแล้วมึงออกกับลูกตุ๊ดชิบหายเลยเวน
เฮ้ย
เอาไปไหนอะเอาไปไหนอะคนลิ้นไก่สั้นไปไหนแล้ววะ
น่านะ
อย่าซ้ำคนอื่นก่อนแล้วแบบ
จะไม่หยอจะไม่หยอ
ก็แบบซ้ำคนอื่นแล้วแบบเข้า
อะไรนะ
อ๋อเดี๋ยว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 
มาด่าคนอื่นแล้ว ออกอะครับอะไร
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
วะเออ
ผมมาอยู่อะไรตรงนี้วะ โอเคครับสวัสดีวัยรุ่นท่อดังฟังแรปเปอร์กันทุกคนวันนี้อ้ายจะมาพูดถึงเรื่องกิจกรรมต่างๆก่อนนะครับทุกคนกิจกรรมแรกก็คือการสำรวจนะครับทุกคนก็คือเราต้องนำทีมไปสำรวจนะครับก็คือการชวนเพื่อนนี่แหละชวนไปเลยนะครับนี่แล้วเพื่อนก็จะเข้ามาแล้วมันจะขึ้นหน้ากิจกรรมให้มันจะเป็นเวลาสำรวจทีอ่ะมีคนเข้ามา1คนแล้วครับแล้วก็ตัวที่2ก็คือการเข้าร่วมทีมก็คือต้องให้เพื่อนส่วนมานะครับหรือว่ากรอกรหัสไปเพื่อสำรวจนะครับทุกคนแล้วก็ส่วนรางวัลมันจะมีการแลกอันต่างๆนะครับแต่ว่าที่สำคัญก็คือมันจะเป็นปืน SKS มีแมกกาซีน2แล้วก็ความแม่นยำลดความแม่นยำลง1นะครับแล้วก็กล่องอันนี้นะครับของฟรีห้ามพลาดนะครับทุกคนนะพลาดนี่คือจบเหตุแล้วนะครับแล้วก็มันจะมีท่าอันหนึ่งคือเราต้องล็อกอินวันที่27เท่านั้นนะครับทุกคนแล้วก็เราจะได้รับรางวัลตัวนี้แล้วนะครับอย่าลืมด้วยนะครับของฟรีสำหรับกิจกรรมต่อไปก็คือการปลุกพลังไททันเกาะนะครับเราจะเริ่มปุ๊บนี่มันจะเป็นการสุ่มที่ว่าเราต้องเลือกไพ่มาใบหนึ่งนะครับทุกคนถ้าเราเลือกไม่ถูกก็จบเหตุนะครับผมจะเลือก1อันนะครับมันต้องอยู่ตรงนี้แน่นอนอ๋อแน่นอนว่าต้องใช่แน่นอนใช่แน่นอนนี่ได้ล่มมาโอ้ผมโคตรดีใจว่ะทุกคนแล้วถ้าเราเลือกไปอีกมันจะเพิ่มเพชรขึ้นไปเรื่อยๆใครโชคดีก็โชคดีไปนะครับส่วนผมโชคสวยได้ล่มมาเรียบร้อยครับโอเคครับก็มาอยู่กับกิจกรรมสุดท้ายเลยนะครับก็คือแก๊งยากุซ่านั่นเอง
Okay.
ใจนักเลงใจไม่ถึงก็อย่าพึ่งมาสุ่มนะครับไอ้ใจคนใจถึงเท่านั้นที่จะสุ่มได้ พวกใจไม่ถึงป๊อตแป๊ดอย่ามาสุ่มนะครับตัวเนี้ยโอเคก็มาดูรางวัลในนี้นะครับก็จะมีชุดยากุซ่านะครับทุกคนแล้วก็ชุดผู้หญิงชุดผู้ชายครบชุดนะครับตัวนี้คือหลายๆคนเห็นอยากได้กันมากแล้วก็จัดดีมาแล้วฮะแล้วก็มันจะมีโทเค็นนะครับเพื่อไปแลกชุดนะครับทุกคนถ้าว่าเราไม่ได้ตัวนี้เนาะตรงแลกโทเค็นก็อยู่ตรงนี้นะครับโอเคก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมขาใหญ่ใจนักเลงนะครับทุกคนก็วันนี้อ้ายจะมาทำการจีบสาวหรือว่าแกล้งด้วยจีบด้วยไปพร้อมๆกันเลยนะครับทุกคนบอกเลยว่ามาปั่นโดยเฉพาะนะครับคลิปนี้ฝากทุกคนปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับวัยรุ่นท่อดังฟังแรปเปอร์ โย่ what's up เอา
ผมพ่อไม่ดังครับ
อ๋อท่อไม่ดังแต่ฟังซัดใช่ไหมครับ
ไม่ดังครับแค่ขับอยู่ข้างกำแพงวัดพระเอาปืนออกมายิง
อ๋อเอาพระมีปืนเลยเหรอคิดว่าพระมีคาถา
ใช่พระมีปืนแถวบ้านผมพระมีปืนอ่ะโคตรเฟี้ยวเลย
โอ้
เปิดเครื่องเสียงอยู่ตรงข้ามวัดพระถือปืนออกมาขู่เลย
นี่ เยโด เฟี้ยวกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
พระบอกว่ามึงจะปิดไม่ปิดถ้ามึงไม่ปิดกูยิงมึงนะอะไร
โอ้โห พระหรือว่าจีวรบินนั่นน่ะ ใส่ผ้าเหลืองแล้วทรงพลังเนาะโอ้
สุดปะล่ะครับ
สุด
ขนาดแนนยังขับยกล้ออะขับรถยกล้ออะ
สุดยอดจริงๆเอาแล้วผู้สาวไปไหนแล้วเนี่ย
เนี่ยครับเมียผมเนี่ย
อ้าวเมียคนไหนครับคนเมกองเม
เนี่ยคน
อันนี้ผู้สาววะเนี่ย
ไอ เอาแมนครับผมผู้สาวครับ
เอาทำไมแต่งตัวผู้ชายเอาเขาเป็นผู้บ่าวเหรออ๋อสอบสายเหลืองนะเราเนี่ย
ผู้บ่าว
เราผัวเราเป็นผัว
อ๋อเป็นผู้บ่าวเหรอนี่แหละคือสิ่งที่ต้องการผมตามหามานานละ ก็คือ ผมจะจีบคนมีแฟนเพราะว่า คนมีแฟนมีศัตรูเพียงแค่หนึ่งถ้าคนโสดแล้วมีศัตรูเป็นแสนเลยนะไม่ไหวสู้ไม่ไหว สวัสดีครับ L ผม 5G คุณชอบไหมครับ รถสตาร์ทยังไม่ติด ชีวิตยังเปลี่ยนไม่ได้
เฮ้ย เหี้ยนั่นรับไปแล้วเดี๋ยวเงียบไปเพื่อน น่ะมึงด่ากูแล้วมึงออกกับลูกตุ๊ดชิบหายเลยเวน
เฮ้ย
เอาไปไหนอะเอาไปไหนอะคนลิ้นไก่สั้นไปไหนหรอวะ
น่านะ
อย่าซ้ำคนอื่นก่อนแล้วก็
จำไม่หยอจำไม่หยอ
ก็ แบบซ้ำคนอื่นแล้วแบบเข้ามาด่าคนอื่นแล้วออกอะครับอะไรวะ
อ๋อเดี๋ยว ผมมาอยู่อะไรตรงนี้วะ <laughs> เขาเป็นอะไรอ่ะเมื่อกี้
ไปเล่นสี่สี่กันครับพวกผมยิงปกติใช่ไหมจะไปทำภารกิจอะไอเนี่ยมันอยู่ฝั่งนู้นแล้วมันซ้ำศพพวกผมพอผมชนะผมซ้ำศพคืนมันส่งหัวเข้าตีมา
อ่า อ๋อแสดงว่า
มันด่าบอกว่ามันด่าว่าอะไรสักอย่างอะก็เลยนั่นแหละแค้นมันก็เลยมันรับแอดเมื่อกี้ก็เลยด่าไป
อ๋อ อะไรกันครับเนี่ยซ้ำศพไม่ได้เหรือคิดว่าศพแล้วเป็นศพตัวเองจริงๆเหรออันนี้ในเกมโอ้ยพวกอื่นยืนเอ้ย เวลามันเป็นกระป๋องอะเวลามันเป็นอะไรวะกล่องอะเราต้องเอาหลวงพ่อเชิญหลวงพ่อมานิมนต์หลวงพ่อครับมาสวดหน่อยครับมีคนตายในเกมต้องให้เกียรตินะครับศพคนอะไรกันครับเนี่ย
<laughs> ยาวเบื้อย เอาแม่งลบเพื่อนเฉยเลยโอ้โหลูกตุ๊ดชิบหายดูดิ
ไม่รู้ว่ามันกระทบจิตใจเขายังไงนะแต่ว่าก็
แม่งหวั่นไส้
นั่นแหละ
ไม่ไงคือมันซ้ำศพก่อน พอผมกับเมียผมเล่นโหดเกินแบบยิงถล่มทลายชนะมาฝั่งมันมีตัวหนึ่งหมวกเอฟเต้นไก่ด้วย
เออ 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 อืม อ๋อ
ไม่ใช่หมวกมันเต้นไก่อะแต่ไอ้เฮียนี่มันซ้ำศพ
เออ เออ
พวกผมซ้ำคืนยับเลย แต่ไออีกตัวหนึ่งที่มันเต้นไก่อะพวกผมไปเต้นแอคใส่มันมันไม่แอดมาไม่เข้ามาด่ามันกดเริ่มเกมไปแต่ไอเฮียเนี่ยแม่งร้อนตัวมันเข้ามาเข้าตีมามันด่าว่าไอ้เฮียซ้ำศพหาแม่งอะอะไรประมาณนั้นแล้วมันก็ออกไปเลย
เออ เออโอ้
แค้นดีครับจังหวะ
มันบอกกูมันพุ่งเกินมาสวยมาหยุดกูทีนะบอกมัน
<laughs> แบบด่าก่อนนะครับ
ก็
ซ้ำศพก่อนก็ไม่เคยกลัวอยู่แล้ว
ยอมตายได้แต่ยอมเสียศักดิ์ศรีไม่ได้ครับ <laughs> มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้โอเคครับไปก่อนนะครับไปรุ่นเมกา
โอเคครับยินดีที่ให้ฟังเทศน์ในวันนี้
โอเคครับ สวัสดีครับ
<laughs>
ไปก่อนเลย ยาฮ
ครับผม
ู ตีโคตรปันไหลไปหาเจอดราม่าสร้างงั้นเรื่องซ้ำศพน้องๆก็อย่าไปซีเรียสกันมากนะครับทุกคนก็แค่กล่องอันหนึ่งในเกมนะครับถ้าว่าเป็นการด่ากันเกิดขึ้นก็ มันก็ไม่ค่อยดีนะครับอาซานมส่วนมาเข้าไปก่อนละกันลองดู ตีเต็มชาแล้วโอเคครับสุ่มห้องกันต่อนะครับว่าจะเจอใครกันบ้าง สวัสดีครับ อยู่นี่มีผู้สาวไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีอ่ะโอ้ไม่มีอีกแล้ว <laughs> แล้วยืนกงโด่งเนี่ยมันคือใครกันเนี่ยผู้สาวไหมครับ
สวัสดี วัยรุ่น เมกา
<laughs> เจ้าก็เป็นวัยรุ่นทรงรถแห่แต่อยากฟังแรปเปอร์เฉยๆอ่ะนี่เจ้าซื่ออีหยังครับ
เขาชื่อการ์ตูน
นี่อายุกี่ปีแล้วครับ
อายุ16
16อ๋อน้องการ์ตูนที่บ้านมีต้นไม้ไหมครับ
ไม่มีค่ะ
เอาทำไมไม่มีอ่ะต้นไม้เล็กๆก็ได้ครับ
อ่ะมี
ไปตัดทิ้งเถอะ แค่นั้นพอ
โอเคเดี๋ยวไปตัด
ถ้าเธอตัดแล้วเราจะได้เริ่มต้นใหม่กับเธอไงครับ เธอไม่หิวเหรอดึกๆเนี่ย
ไปกินมาแล้ว
อ๋อไปกินมาแล้วโอ้โหว่าจะสั่งพิซซ่าไปให้ จะเอาพิซซ่าไหนแบบเวลาเธอหิวเราจะสั่งไปให้เอาพิซซ่าหน้าความรักหรือว่าสลัดผักความคิดถึงเฟรนช์ฟรายความคำนึงคิดถึงแอนห่วงใย
เอา โอ้ยเยี่ยน
สมมติน้ำเป๊ปซี่ถ้าให้ผสมอันหนึ่งน้องจะผสมอะไร
ถ้าให้ผสมเหรอโซดาปะ
แต่ว่าสำหรับพี่นี่ชอบผสมพันธุ์มากกว่านะครับ
โอ้ย
สวัสดีครับวัยรุ่นรถแห่แต่อยากฟังแรปเปอร์
โจ้วัดดวงเฮ้ยเดี๋ยว สวัสดีครับว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
รถแห่อะไรวะ
อ๋อไม่มีอะไรครับแค่ชอบเต้นรถแห่แต่ดันอยากไปฟังแรปเปอร์อโยอโยอะตึงตึงโต๊ะว่าไงครับผู้สาวครับวันนี้เหงาไหมครับ
สวัสดีครับ
จะเหงาหรือไม่เหงาจะเหงาดีๆหรือเหงาด้วยน้ำตาครับจะเหงาหรือไม่เหงาเฮ้ย ตอบแค่นี้พอไม่ใช่นักเลงนะครับ
เหงาเหงาก็เหงา
อ๋อ
เหงาก็ได้วะเหงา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 
โอเคโอเคถ้ามันเหงามาเป็นแฟนเรานะครับ นิดหนึ่งก็ยังดีครับหยอดไปทีละเล็กทีละน้อยบางทีติดไง คนที่พูดนี่ใส่ชุดตัวไหนครับ
ใส่ชุดใส่ชุดนี้ครับ
อ๋อชุดนี้คือ ชุดกางเกงสีดำใช่เหรอ
โอ้ย
เอ้าไม่ใช่เหรอแล้ว
นี่ครับ
อ๋อชุดที่ มีอาหมวยใช่ไหมแล้วก็มีแพนด้าใช่ไหม
โอ้ยพูดละหงึดว่ะ
อ๋อคนทางกลางนี่โอเคโอ้เฮ้ย
เดี๋ยวค่ะ
มองตั้งนานเห็นตั้งไกลโอ้เธอนั่นไงเป็นคนของเรา เต้นรถแห่ไหมครับจะพาเต้นรถแห่ ดูทรงน่าจะได้นะเนี่ยอ้าวเผากดไปใส่วัยรุ่นเมกา เนี่ย1 2 3เราต้องเต้นรถแห่อาโทอาโทอาโท เอาคนนั้นไม่ชอบหรอโอ้ชอบก็บอกครับจะเกรงใจเลยเนี่ยตึงตะตึกตึงตะตึกตึง
นี่อย่างวะ หาหัวมึง
ทำไมมาเราอย่างเงี้ยไม่เป็นไรครับเราหน้าด้านครับ เจ้า ไปก่อนไปก่อนโอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้อะไรที่ไม่ดีไม่เพอก็ปัดมันทิ้งนะครับจำเอาแต่แนวสิ่งดีๆนะครับแต่ว่ามันไม่มีสิ่งดีๆอยู่แล้ว <laughs> โอเคครับก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับทุกคนถ้าถูกใจก็กดแชร์กันด้วยเข้าใจไหม โอเคครับไปก่อนนะครับบ๊ายบายเจอกัน EP หน้ายาฮู
Why you always in a mood? Fucking around up your brain, no. I ain't tryna tell you what to do.